เดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 ของการปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ วันนี้ก็มาผสมเกสรอีกวันนะครับ วันนี้เริ่มผสมเกสรตั้งแต่ 6:30 นะครับ 6:30 แดดยัง มาแรงครับดูแสงแดด วันนี้แดดแรงมากต้องรีบมาผสมให้เสร็จ ภายใน ไม่เกิน 9 โมงนะครับ จะได้ไม่ร้อนมาก เพราะว่าวันนี้ยังไงก็เตาอบแน่นอนครับ ถ้าเกินนี้ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับว่าผสมเกสรไปแล้ว 2-3 วัน ลูกโตขึ้นแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ ต้นสูงเกือบถึงคานแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ปีนบันไดผสมเกสรนะครับ ลูกนี้ผสมเกสรไปได้ 3 วันแล้วนะครับ กำลังโตนะครับ ลูกนี้ 2 วันนะครับ2 วันนะครับ บางลูกก็ยังเล็กๆอยู่ อันนี้ผสมได้ 3 วันนะครับ ลูกนี้ก็ 3 วัน พวกนี้ผสมได้ 2 วันหมดนะครับ มาดูลูกผสมเกสรที่ไม่ติดกันบ้างนะครับ นี่ครับ ผสมไป 2 วันลูก ยังเท่าเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ครับวันนี้ผมมีผู้ช่วยครับ พี่เล็กนั่นเองนะครับผม ถ้าผสมคนเดียวนี่น่าจะประมาณ 10 โมง 10 โมงกว่าถึงจะเสร็จนะครับ สองคนก็เร็วขึ้นหน่อย แล้วก็นับไปอีก 25 ถึง 30 วันนะครับ ตัดได้เลย ถ้าแดดแรงๆเหมือนช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ 25 วันนี้ก็เริ่ม ได้ตัดแล้วนะครับ ช่วงนี้แดดแรงมากนะครับ เหมือนพระอาทิตย์โกรธใครมาก็ไม่รู้ เดือดมาก <laughs> แถวนี้มีอะไร แถวนี้มี ธงเทงนะครับ ถุงละ2ต้น เป็นธงเทงไทยเนี่ยนะครับ มีข้าวโพดเพียวไว้ด้วย แล้วก็แตงโมอีก3ต้น ธงเทงไทย กับถั่วลิสง ลูกที่ผสมเกสรไม่ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผสมเกสร2วันแล้ว ลูกยังเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ค้ำๆอีกไม่นานเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็ สลัดลูกไปเองนะครับ นี่ครับ อาการของลูกที่ผสมเกสรไม่ติดนะครับ ก็จะเหี่ยว แล้วก็จะหลุดไปเองนะครับ ลูกที่ติด ก็ ใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายลูก ไปเรื่อยๆนะครับ ผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาที 21 วินาที <laughs> ส่วนอีก2คน ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ